วัสดีครับวันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น R1200GSA นะครับ ปี 2018 จอ TFT แต่คันนี้ผมพูดเลยนะครับ ราคาเร้าใจมากของแต่งเต็มคันนะครับ ชุดการ์ดไฟหน้านะครับ ชุด ตัวไฟตัดหมอกมี 2 ชุดมานะครับ การ์ดหม้อนงหม้อน้ำมาหมดนะครับ ครับผม crash bar นะครับ ดูได้เลยครับ ฝาครอบวงครอบวาล์วสวยเลยตีนเป็ดมาครบนะครับปี๊บ BM แท้ 2 ใบนะครับ ครับผมรถคันนี้ service ถึงด้วยนะครับ แต่ดูราคาตื่นเต้นแน่นอนนะครับ ดูรถโดยรวมได้เลยครับครอบวงครอบวาล์วสวยเลยนะครับ แล้วก็มีกระเป๋านะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาตรงแท้งนะครับพี่ ครับผมของ a g r i Boss นะครับครับผมอ่ะดูเลขไมล์กันดูแล้วเดี๋ยวฟังราคากัน คันนี้ผมพาไปเล่นเกมนะครับ สุดท้ายมีคนได้รางวัลไปเรียบร้อยนะครับ คุณอนุกูลจังหวัดยะลานะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 92,563 กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ ผมพูดเลยนะครับ ราคาเร้าใจ ไมล์สูงจริงดูแลถึงนะครับ ครับ คันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ ฟังดีๆนะครับ 599,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปนะครับ ราคาเร้าใจแน่นอนนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 084-256-1536 TD Probike นะครับ นอกจากเราขายนะครับ เรายังรับซื้อ bigbike ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ เช็คกันเข้ามานะครับ TD Probike ไม่เป็น 2 รองใครแน่นอนครับ ขอบคุณครับ